ฝนตกครับพี่น้อง เละเป็นเละเลย <laughs> เอารถขึ้นจากบ่อบ่ได้ครับ สวัสดีและกะทักทายพี่น้องครับ ยินดีต้อนรับพี่น้องเข้าสู่ช่องอุบลดั้มซิ่งทางด้านยูทูบและกะเพจอุบลดั้มซิ่งครับ กระผมใจหนุ่มต้นคนเว้าคนจาครับพี่น้อง ขออนุญาตรายงานตัวกับพี่กับน้องครับ โอ้ <laughs> ครับผม โอ้ย อาการหนักเลยดิ ได้ซุกขึ้นครับ เอาครับ ซุกซอยครับพี่น้อง ดันดาก ดันดาก เสียดากขึ้นไป โอ้ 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 ติดลม คนนี่แหละติดลม <laughs> ไป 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 <laughs> โอ้ ได้ดันซอยครับ ดันซอยทุกจังหวะครับพี่น้อง ฝนตกก็ออกบ่ได้ครับ ฝนตกแบบบ่มีปี่มีขลุ่ยครับพี่น้อง บ่ได้บอกบ่ได้กล่าวล่วงหน้าเลย เมฆก้อนเดียวครับ ตกลงมา โอ้ แฮงเลยครับพี่น้อง รถดำก็แล่นต่อบ่ได้ครับ ทำการเอารถไถซุกออกมาดิ เอา ไป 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 พ้นบ่ ไปได้บ่ โอ้ บ่ได้ครับ ต้องเอารถไถดันซอยตลอดครับพี่น้อง โอ้ ยากคือกันเด้นี่ เป็นงานกินยากเลย <laughs> โอ้ อะไรครับ โอ้ ดันสุดทางครับ ดันสุดสาย เอา ขึ้นแล้ว ได้บ่ ได้อยู่ <laughs> เอ้ย ยาก ยาก ยากครับ ย่างลงไปก็ติดรองเท้าบาดนี้ โอ้ บืน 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 ออกมา <laughs> ทีมงานทองนิยมครับ มีแต่คนออกบ่ได้ครับ ฝั่งทางพุ้นก็ได้ใช้รถแมคโครครับพี่น้อง ซอย ฝั่งทางนี้ยังดีแน่ว่ามีรถไถครับ เอารถไถซอยดันดาก โอ้ มุ่นอุ้ยปุ้ยบันเทิงศิลป์พัฒนาครับพี่น้อง นี่ก็เบิดแฮง <laughs> ดีที่มีรถไถครับ โอ้ ไป ไปแล้วครับ หนึ่งคัน ต้นในดันดากเบิดครับพี่น้อง 10 ล้อก็เอารถแมคโครดันครับ ไกลๆ พุ้น <laughs> พอสามารถสิขึ้นได้ครับ โอ้ แฮงแท้เสี่ยหนุ่ย หมดสิทธิ์ครับวันนี้ หมดสิทธิ์แล้ว ในการแล่นดินครับ คงต้องจอดแล้วล่ะ เละเป็นเละครับพี่น้อง โอ้ ได้ดันเบิดทุกคันเลยพี่น้อง ขึ้นบ่ได้ครับ <laughs> เหนียวเป็นเหนียว มื่นเป็นมื่นครับ แมคโครต้องถ่าซอยทุกคันเลย เอา มาเด้อ คิวผู้ใดบ่นี่ คิวฝั่งทางนี้ครับ เดี๋ยว <laughs> โอ้ ขึ้นเองครับ สิขึ้นเอง ได้บ่ ขึ้นเองได้บ่ บ่ได้ครับ อย่าบืนตัวลูกพี่ <laughs> เบิดน้ำมันครับ เอารถแมคโครดีกว่า อ๋อ นี่คือหน้างานครับพี่น้อง เวลาเฮ็ดการเฮ็ดงานก็นี่ละ ยากลำบากจังซี่ละ เวลาหน้าฝนครับ โอ้ นี่สโลว์เขียวมาแล้วครับ ไปแล้วหนึ่งคัน เข้าแถวนะครับ เรียงแถวมาเลย เรียงแถวครับ เรียงแถวให้รถแมคโครดันขึ้นครับ เหยียบ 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 โอ้ ปัด ปัด <laughs> สะบัดครับ 195 ครับ 115 ตอนนี้บ่ต่างกันครับพี่น้อง <laughs> ได้ดันเบิดทุกคันครับ เอา ดีที่มีสโลว์เขียวครับ หมุนเบิดดากรถ <laughs> เอา ผ่านไปอีก 195 ครับ จากอู่รัตดารัตน์ครับ มาเจ้าแดง JO7C นะครับ อู่ช่างดำครับ 175 คันนี้ โอ้ โอ้ ขึ้นเองครับ ว้า โอ้ บ่ธรรมดาครับ บ่ธรรมดา ขึ้นเองได้ <laughs> แจ๋วแฮง เอ้า ว่าเสี่ยหนุ่ย เสี่ยหนุ่ย เอาดูเสี่ยหนุ่ยครับ คันนี้ JO7E ครับ <laughs> แฮงๆ กับเขาในที่ละเสี่ยหนุ่ย เขาไปเองคุณน่ะ <laughs> โอ้ย โยก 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 ว้า <laughs> ได้แล้ว ได้แล้ว โอ้ เป๊ะ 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 ฮึบ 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 โอ้ โอ้ <laughs> โอ้ สุดยอดครับ เกือบมันบ่ขึ้น เอา ถึงคิวน้อยครับ ถึงคิวน้อยไปแล้ววันนี้ คันน้อยไปได้บ่ครับ โอ้ น้อยก็น้อยเด้อโต โอ้ โอ้ ว้า รอบเดียวเลยพี่น้อง รอบเดียวเลย ฮอดสุดกักเลย ปาด น้อยๆ ไหมครับ คือสุดยอดเลยคันนี้ <laughs> โอ้ย เอา สำหรับอีกหนึ่งคันครับ สุดท้าย อยู่ที่แคนเตอร์เฮา ว่าจังได ขึ้นเองไหนวะ เป๋ครับ เริ่มเป๋ เอา ส่งเข้าไป ส่งเข้าไปครับ โอ้ เรียบร้อยครับพี่น้อง ขึ้นเบิดทุกคันแล้วนะครับ จากบ่อนะครับ <laughs> จากบ่อหินนะครับ ขึ้นแล้วเรียบร้อย เอา ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามารับชมในช่องอุบลดั้มซิ่งครับ ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามในช่องอุบลดั้มซิ่งเด้อนะครับ อำลาพาจากพี่น้องแล้วนะครับ สำหรับการเอารถขึ้นจากบ่อก็เรียบร้อยนะครับพี่น้อง ไปแล้วนะครับ สวัสดีครับ